คุณเคยรู้ไหม ในบ้านของเราอาจมีวิญญาณอยู่ด้วย แต่ไม่ใช่ผีร้าย กลับเป็นผีดีที่คอยคุ้มครองเรา ผีบ้านผีเรือนคือความเชื่อเก่าแก่ของคนไทย เป็นวิญญาณที่สถิตอยู่ในบ้าน ซึ่งเชื่อกันว่าคือเจ้าที่เจ้าทาง หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ยังคอยดูแลลูกหลาน หลายบ้านนิยมตั้งศาลเล็กๆ หรือตู้ไม้บูชาไว้ในมุมสงบของบ้าน เพื่อให้ผีเรือนสถิตอยู่ มีของไหว้เพื่อแสดงความเคารพ คนโบราณเชื่อว่า ถ้าเราดูแลผีบ้านผีเรือนดี บ้านก็จะร่มเย็นเป็นสุข อยู่เย็นเป็นสุข ไม่เจ็บไม่จน แต่ถ้าละเลยทำบ้านสกปรก หรือไม่เคารพ ก็อาจทำให้ผีเรือนไม่พอใจ ส่งผลให้คนในบ้านเจ็บป่วย มีปัญหาไม่รู้จบ ทุกวันนี้แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้า แต่ความเชื่อเรื่องผีบ้านผีเรือนก็ยังอยู่ในใจคนไทย เพราะบางอย่างแม้ตามองไม่เห็น แต่ใจยังสัมผัสได้